สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ธัญญานะคะก็จะมาแชร์เรื่องราวของ คนที่ธัญญาได้ติดตามเขามาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ได้อ่านหนังสือของเขานะคะคิดว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะลองฟังกันดูค่ะว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะคะ คนท่านนี้นะคะชื่อคุณ RJ Spina นะคะคุณ RJ เนี่ยเป็นคนที่เคยป่วยหนักมาก่อนนะคะคุณ RJ เนี่ยจะทำงานมากทางด้านจิตวิญญาณและด้าน healing นะคะ healing ก็คือการรักษา ร่างกายนี่แหละค่ะเพราะอะไรเพราะคุณ RJ เคยป่วยนะคะสำหรับประวัติของคุณ RJ เนี่ยเมื่อประมาณปี 2016 ก็คือประมาณ8 ปีที่แล้วนะคะคุณ RJ เขาป่วยคือเรื่องการคุณ RJ Spina เนี่ย เป็นคนที่สอนด้านจิตวิญญาณพลังงานมาตั้งแต่ ก่อนหน้าที่จะป่วยแล้วนะคะก็คือสอนเรื่อง การตื่นรู้ต่างๆนะคะแล้วก็คุณ RJ ก็เป็น Astral Traveler ด้วยเรียกว่าอะไรสามารถที่จะไป ท่องเที่ยวในมิติอื่นถ้าเป็นภาษาไทยนะคะท่องเที่ยวในมิติอื่นได้อยู่แล้วก่อนหน้าที่ คือประสบการณ์ด้านพลังงานด้านต่างมิติของคุณ RJ เนี่ยมีก่อนหน้าที่คุณ RJ จะป่วยนะคะแต่พอตอนระยะหลังเนี่ยคุณ RJ จะมาทำงานด้าน healing มากขึ้นนะคะคือหมายถึงมาสอนหรือว่ามา guide meditation คือนั่งสมาธิแบบมีบทนำเนี่ยเพื่อรักษาร่างกายนะคะพร้อมๆไปกับเพิ่มระดับพลังงานทั้งของตัวเราและของโลกใบนี้นะคะเพราะว่าก็เป็นภารกิจหนึ่งของคุณ RJ ค่ะ เมื่อ8ปีที่แล้วที่คุณ RJ ป่วยเนี่ยนะคะคุณ RJ เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า เขาป่วยจนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะคือ เขามีอาการปวดหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกเขาเป็นหนักมากเลยเขาบอกว่าเขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าไอ้กระดูกสันหลังเขาเนี่ยมันปิดสวิตช์อะค่ะปุ๊บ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 ไล่ตามไอ้ข้อกระดูกของเขาเลยอะค่ะ แล้วเขาก็เป็นหนักมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถูก แล้วเขาก็หมดสติไปเขาก็เอาไปส่งที่เข้าห้อง ICU นะคะทีนี้พอตื่นมาแล้วทีเนี้ย หมอก็ อะไรคะตรวจใช่ไหมคะแล้วก็บอกเขาพอเขาตื่นเขาฟื้นขึ้นมาหมอก็บอกเขาว่าเนี่ยคุณน่าจะเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตนะคุณน่าจะไม่สามารถเดินได้แหละแล้วนอกจากนั้นนะคุณยังเป็นโรค <laughs> เขาพูดชื่อโรคนี่ก็แปลกๆนะคะเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าโรคอะไรแต่ที่เป็นก็คือแบบเป็นไทรอยด์เป็น อะไรล่ะเบาหวานเป็นหลายโรคมากค่ะคือเขาก็คุณหมอก็พูดประมาณว่า คุณน่าจะต้องกินยาไปตลอดชีวิตแล้วก็เดินไม่ได้อะไรประมาณนี้นั่นคือข้อสรุปนะคะแต่ยังไงก็ตาม คุณหมอก็จะต้องทำการผ่าตัดช่วยเหลือ คุณ RJ แต่คุณหมอก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็จะยังเดินไม่ได้นึกออกปะเพียงเป็นแข่งขันการบรรเทาอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณอาเจเขาก็ เข้าห้องผ่าตัดไปแล้วก็พอฟื้นขึ้นมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะอันนี้คุณอาเจเล่านะคะว่า ฟื้นขึ้นมาจากห้องผ่าตัดนั้นน่ะคุณอาเจเขา เหมือนกับเขาจดจำได้ขึ้นมาเขาจดจำได้เขารู้อดีตชาติของเขาหมดเลยแล้วเขาก็จดจำได้ถึงวิธีการรักษาตัวเองอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่คุณอาเจบอก คุณอาเจบอกว่าพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นพยาบาลเนี่ยเขาบอกพยาบาลเลยว่าเนี่ยอีก100 วันน่ะ เขาจะรักษาตัวเองและเดี๋ยวอีก100 วันน่ะเขาจะเดินออกจากโรงพยาบาลนี้แบบที่ ไม่มีโรคไม่มีป่วยเลยคือเดินออกจากโรงพยาบาลนี้แบบคนปกติ ซึ่งณตอนนั้นพยาบาลก็คงคิดว่า <laughs> เขาเพ้อเจ้อใช่ไหมคะแต่ว่าคุณอาเจบอกว่าพยาบาลเนี่ยมองหน้าเขาเหมือนกับแบบว่า คนนี้ที่ช่างมีความเหมือนกับมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยาบาลก็ไม่ว่าอะไรนะคะแต่ไม่ได้คิดว่าเพ้อเจ้อเพราะว่าคุณอาเจพูดเหมือนกับว่า คุณอาเจเล่าให้ฟังประมาณว่าตั้งมั่นนะคะแล้วก็มีเจตจำนงอย่างแน่วแน่แล้วก็รู้อย่างแน่วแน่เนี้ยค่ะรู้อย่างแน่วแน่ว่าอีก100 วันเนี่ยคุณอาเจจะสามารถเดินออกจากโรงพยาบาลนี้แบบที่ไม่ต้องกินยาไม่ต้องพึ่งพายาอีกเลยแล้วคุณอาเจก็บอกว่าเขารู้ด้วยว่าวิธีการที่จะต้องทำเนี่ยคือทำยังไงเขารู้ด้วยเพราะตอนที่เขาตื่นจาก ห้อง ICU นั้นนะคะเขาจดจำได้หมดเลยถึงอดีตชาติที่ผ่านมาถึงวิธีการรักษาถึงโลกนี้ถึงความเป็นจริงซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเขาก็ตื่นรู้มาในระดับหนึ่งแล้วนะคะต้องพูดว่าอย่างนี้นะคะแต่พอหลังจากห้อง ICU อันนั้นนะคะทำให้เขาจดจำได้ถึงวิธีการรักษาร่างกายของเขาที่ตอนนี้เป็นอัมพาตอยู่และเป็นโรค นะคะเป็นโรคต่างๆมากมายเลยเนี่ยนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ Amazing มากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ย คุณอาเจก็เริ่มปฏิบัติการ <laughs> ปฏิบัติการตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ คุณอาเจทำอะไรใช่ไหมคะก็คือ คุณอาเจเดี๋ยวทายาจะแชร์ หน้าจอนะคะว่าให้ดูว่าของคุณอาเจที่ทายามาพูดถึงเนี่ยนะคะ คือใคร เดี๋ยวนะคะ สกรีนนี่ค่ะสกรีนแชร์นะคะ นี่ค่ะคือคุณอาเจนะคะคุณอาเจทำช่องนะคะที่ชื่อว่าช่อง YouTube นะคะ RJ Spina Ascend the Frequency นะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณอาเจทำคือวิธีการรักษาร่างกายของคุณอาเจเนี่ยคือการยกระดับความถี่ การยกระดับความสั่นสะเทือนนะคะของจิตของใจของตัวเองแล้วก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเพราะตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้แต่จิตของเรามีพลังอำนาจอันสูงส่งอย่างที่คุณอาเจบอกว่าสามารถรักษาร่างกายที่เป็นอัมพาตไปหมดเดินไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้ตั้งแต่คอลงไปเนี่ยให้หายได้ด้วยตัวเอง คุณ RJ หลังจากนั้นเนี่ยคุณ RJ ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ เยอะเลยนะคะ จะมีที่คุณ RJ ไปให้สัมภาษณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วคุณ RJ เองก็แชร์นะคะ แชร์ประสบการณ์นี้นะคะ ในช่องต่างๆนะคะ แล้วก็สอนด้วยค่ะ สอนด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง healing เห็นไหมคะ dissolve pain and suffering นะคะ ก็คือความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะ dissolve ได้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังในข้อสรุปต่างๆ ที่คุณ RJ สอนว่าเรื่องอะไรบ้าง คุณ RJ นี่เขียนหนังสือออกมานะคะ 3 เล่มนะคะ เล่มแรกเป็นเรื่องchange your mind นะคะ change your mind deprogram your subconscious mind rewire the brain and balance your energy เนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างคือเรื่องพลังงาน ทุกอย่างคือเรื่องความสั่นสะเทือน ทุกอย่างคือเรื่องความถี่ของเรานะคะ การยกระดับจิตขึ้นไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น ความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนะคะ นั่นเป็นหนทางเดียวค่ะ เล่มที่2ที่คุณ RJ เขียนนะคะ ก็คือ Supercharged Self Healing นี่แหละค่ะ อันนี้เป็น หนังสือที่พูดเกี่ยวกับการรักษาตัวเอง The Revolution Guide to Access High Frequency State of Consciousness that Heal Yourself นะคะ อันนี้เป็นเล่มที่2 แล้วก็ล่าสุดนะคะ อันนี้คุณ RJ ออก 2021 นะคะ แล้วก็ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเล่มที่ 3 อันนี้นะคะ คือ Access Super Consciousness นะคะ Raise Your Frequency to Overcome Your Biggest Obstacle สำหรับคุณ RJ เนี่ยอุปสรรคสำคัญก็คือความคิดเรานี่นะ <laughs> คือกายเราคือความเชื่อของเราคืออะไรที่เป็นสิ่งภายนอกต่างๆนี่แหละค่ะ คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถยกระดับพลังงานได้นะคะ คุณ RJ เขาให้เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วนะคะ เขาก็สอนเรื่องพลังงานอะไรมาแล้วแหละ แต่อย่างที่บอกว่าพอ 8 ปีที่แล้วที่เขาเป็นอัมพาตเนี่ยค่ะ เขาจะมาโฟกัสด้าน healing แล้วก็เขียนหนังสือออกมา 3 เล่มนะคะ หลังจากที่เขาสามารถ100 วันเป๊ะเขาก็นอกจากพูดกับพยาบาลนะคะ เขาก็พูดกับน้องสาว พูดกับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เขาก็ปฏิบัติตัวอย่างที่บอกนะคะ จนกระทั่งเขา100 วัน เขาก็เดินออกจากโรงพยาบาลแบบที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ นี่ก็มีคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าแบบนี้ มันเป็น soul plan ของเขาใช่ไหมเวลาคุณ RJ ไปให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆ ก็จะมีคำถาม อย่างนี้การที่คุณป่วยหนักขนาดนี้ โอ้โห ตั้งแต่นึกออกไหมคะ อัมพาตตั้งแต่คอลงไป แล้วซึ่ง มันก็ป่วยมา เริ่มป่วยมานะคะ มันเป็น soul plan ใช่ไหม คุณ RJ ก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เพราะคุณ RJ เนี่ยเขาชื่อ RJ นะคะ นามสกุลสปีนานะคะ สปีนาเนี่ยก็คือคุณ RJ ก็อธิบายว่าสปีนาก็มาจากคำว่า spine ใช่ไหมคะ spine เนี่ยแปลว่ากระดูกสันหลังค่ะ spine คือกระดูกสันหลัง คุณ RJ ก็บอกว่ามันไม่ใช่ coincidence นะ มันเป็น well plan <laughs> มันก็คือเป็นการวางแผน soul plan มานั่นแหละ อย่างดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ ว่าคุณ RJ เนี่ยจะต้องมาเป็นอัมพาตตรงนี้เพื่อที่จะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคุณอาเจแค่สอนแค่บอกใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องยกระดับพลังงานเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณพลังงานแต่ว่าพอไม่มีประสบการณ์จริงเนี่ยค่ะไอการที่คุณอาเจป่วยตรงนั้นเนี่ยก็เพื่อให้คุณอาเจเนี่ยเอาสิ่งที่สอนเอาสิ่งที่บอกมาปฏิบัติได้จริงแล้วก็จำได้จดจำได้ถึงวิธีการที่แท้จริงว่าจะต้องทำยังไงนะคะโดยที่ใช้ร่างกายของคุณอาเจในชีวิตนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่ทดสอบทดลองประสบความสำเร็จก็ไม่เรียกทดสอบทดลองนะเรียกว่าเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างนะคะว่าเห็นไหมล่ะวิธีการนี้มันได้ผลจริงๆคุณอาเจก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น soul plan ของเขาแล้วก็ well plan เลยวางแผนมาอย่างดีนะคะเพื่อที่จะให้ได้รับประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงที่เขามี ในร่างกายในชีวิตนี้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะเอาประสบการณ์นั้นน่ะมาแชร์ให้กับมนุษยชาตินะคะ ทีเนี้ย สิ่งที่ธัญญาจะมาสรุปอีกนะคะก็คือหลายๆอย่างที่คุณอาจจะไปให้สัมภาษณ์หลายๆช่องหรือแม้กระทั่งหนังสือที่เขียนนะคะทุกอย่างเป็นเรื่องของการยกระดับ จิตวิญญาณทั้งนั้นยกระดับพลังงานทั้งนั้นนะคะที่คุณอาจจะเขียนย้ำมากๆจะมีศัพท์ที่คุณอาจจะก็ตั้งขึ้นเองอย่างเช่น EMI นะคะก็คือ Ego Mind Identity นะคะ Ego Mind Identity ก็คือความเป็นความอีโก้ของตัวเราเนี่ยนะคะแล้วก็ mind ก็คือความคิดนะคะ identity ก็คือความเป็น เฉพาะจุดเจาะจงของตัวเรานี่แหละค่ะมันทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญนะคะในการยกระดับจิตยกระดับพลังงานเพราะว่าความคิดเนี่ยไอ้อีโก้ตัวนี้เนี่ยมันบังค่ะมันเหมือนมันเคลือบมันหุ้มนะคะตัวตนที่แท้จริงของเราเอาไว้อยู่ภายในนะคะทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังสือที่คุณ อาเจเขียนนะคะก็จะเน้นเรื่องตรงนี้ว่าคุณจะต้องละอีโก้ให้ได้ละความคิดให้ได้โดยการนั่งสมาธิเห็นไหมคะสุดท้ายก็ต้องกลับมาปฏิบัติค่ะแต่คุณอาเจก็จะสอนนั่งสมาธิแบบของคุณอาเจด้วยนะคะซึ่งคุณอาเจเขาจะมีวิธีการนั่งสมาธิที่เป็นแบบของเขาค่ะที่อาจจะแตกต่างจากการนั่งสมาธิแบบชาวพุทธของเรานะคะอย่างเช่นเขาบอกว่า มันมีวิธีง่ายๆหลายๆวิธีเลยนะคะเขาเขียนอยู่ในหนังสือเล่มธัญญาจำไม่ได้ว่าเล่มที่เท่าไหร่นะคะธัญญายังไม่ได้อ่านนะคะธัญญาอ่านแต่เล่มที่เป็น healing นะคะซึ่งจะได้เรื่อง EMI นี่แหละ ego คือต้องละทิ้ง ego ละทิ้งความคิดให้ได้ก็คือการนั่งสมาธิเพื่อยกระดับจิตวิญญาณซึ่ง พลังงานเนี่ยมันอยู่ในมันคือความสั่นสะเทือนพลังงานคือความสั่นสะเทือนใช่ไหมคะแต่ dimension คือมิตินิมิตินี้เนี่ยอย่างโลกนี้คือมิติที่3คือ house คือบ้านของความถี่ก็คือมิติซึ่งเราอยู่ใน 3D ก็คือมิติที่3ใช่ไหมคะ third dimension เนี่ย ซึ่งโลกเราเนี่ยก็มีหลายเวอร์ชัน4 5 6เขาก็บอกว่ามีหลายเวอร์ชันไปจนกระทั่งถึงมิติที่12อย่างเงี้ยแต่ว่าในการยกระดับ frequency อย่างที่น้าบอกก็คือต้องนั่งสมาธินะคะเพราะการนั่งสมาธิเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยนะคะมันสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่เห็นไหมคะยกระดับพลังงานยกระดับความถี่ไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้นะคะนั่นเป็นทางเดียวที่จะทำให้เกิด self healing ขึ้นนะคะทีนี้เนี่ย คุณอาเจจะเน้นมากเรื่องของ attention นะคะ attention คืออะไรคือความสนใจจริงๆว่าก็เหมือนกับโฟกัสนะคะที่ยาเคยพูด Where you focus ก็คือ energy flow ใช่ไหมคะ ก็คือคุณโฟกัสอะไร พลังงานก็จะไปสู่ตรงนั้น คุณโฟกัสแต่สิ่งภายนอก พลังงานก็จะออกไปสู่ภายนอก คุณโฟกัสแต่ภายใน พลังงานก็จะ อยู่ที่ภายในของคุณ ก็จะยกระดับอยู่ที่ภายในของคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นมากเลยว่า คุณจะต้องไม่ไปโฟกัสกับแต่สิ่งภายนอกภายนอกภายนอก เหมือนอย่างที่ฉันคิดนะคะว่าอะไรก็ตามที่คุณจะพึ่งพาพึ่งพิงนะคะ แต่สิ่งภายนอกที่จะบอกว่ามันยกระดับคุณได้อย่างเช่น อันนี้ที่ไม่ได้เป็นผู้ที่จะมาต่อต้านนะคะ ว่าเครื่องมือการยกระดับพลังงานต่างๆ หลากหลายเนี่ยที่มีอยู่อะค่ะ มันอาจจะช่วยเราได้เพียงชั่วคราว แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพึ่งตัวเอง พึ่งภายในของตัวเองอยู่ดีที่จะยกระดับขึ้นมาให้ได้ ด้วยตัวของเราเองนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นทางเดียวคือคุณก็จะต้องปฏิบัติสมาธิภาวนานี่แหละค่ะ การใส่ใจแต่ภายนอกเนี่ย มันไม่ได้เกิด creative ขึ้นนึกออกไหมคะ การ information เขาจะพูดว่า information คืออะไร คือการรับข้อมูลจากภายนอก เข้ามาสู่ตัวเราเพื่อ formation อะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในตัวเรา มันเป็นการรับเข้ามา มันไม่ได้เกิดจากภายในของเรา มันคล้ายๆกับตอนที่คุณ RJ ฟื้นขึ้นมาจากห้องICU แล้วคุณ RJ ก็ remember คือจำได้ จดจำได้ถึงตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ภายใน จดจำได้ถึงอดีตชาติที่ผ่านมาความสามารถต่างๆ ความรู้ต่างๆนะคะ ที่มีอยู่แล้วนะคะในจิตของเรา ซึ่ง มันสะสมมาตั้งไม่รู้กี่ ภพชาติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะเรามีอยู่แล้วในความรู้ตรงนั้น แล้วก็การนั่งสมาธิก็เหมือนกับการเชื่อมต่อเข้าสู่ universal consciousness ด้วย เข้าใจว่าตอนที่คุณ RJ อยู่ในห้อง ICU ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาอาจจะมีการเชื่อมต่ออะไรบางอย่างนี้ที่ยังไม่แน่ใจนะคะ คุณอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันตรงที่ว่า พอนั่งสมาธิยกระดับพลังงานขึ้นไปแล้วค่ะ พอคุณจดจำได้เนี่ยหลาย ๆ อย่างจะเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่ว่าคุณหลงลืมไปนะคะ พอคุณจดจำได้มันก็เลยง่ายสำหรับคุณที่จะ รู้ได้ด้วยตัวเองว่าอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริงอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ คล้าย ๆ กันกับแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ย คุณอาเจจะเน้นมากว่าเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะหาแต่ข้อมูลภายนอกค่ะ แต่ข้อมูลภายนอกอย่างที่ชยาเล่าว่า information อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณอาเจก็เน้นว่าเราจะต้อง attention within นะคะ ภายในของเรานะคะ เพื่อยกระดับพลังงานภายในของเรานะคะโฟกัสนะคะโฟกัสนะคะ ทีนี้ การที่เราอยู่ในมิติที่3เนี่ยค่ะพอมันเป็น low frequency เนี่ยก็คือเป็นความสั่นสะเทือนที่ต่ำอะค่ะมันทำให้เรา limit เราถูกจำกัดจะเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จำกัดเรานะคะให้เราทำหลาย ๆ อย่างไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเราทำจากภายในซึ่งเป็น I คุณอาจจะใช้คำว่า I am นะคะ I am I am ในที่นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับพลังงาน จิตเดิมแท้พลังงานที่มาจาก source หรือ God หรือ white light หรือ primordial consciousness หรือพลังงานตั้งต้นตั้งแต่เดิมเดิมเลยที่มีพลังงานตั้งต้นอันนั้นอยู่เนี่ย I am ตัวนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานเดียวกันนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าสู่ I am ได้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะเกิดการสร้างสรรค์จาก พื้นที่ที่ไม่จำกัดเลยนึกออกไหมคะ เพราะเราเชื่อมโยงไปสู่อะไรคะ การสร้างสรรค์ เหมือนกับพลังงานดั้งเดิมพลังงานเดิมแท้ พลังงานที่สร้างโลกสร้างจักรวาลทั้งหมดทั้งมวลนะคะเขาคุณนี่คือคุณอาจารย์อธิบายว่าเมื่อเราเข้าถึงตรงนั้นนะคะ I am นะคะ รู้แล้วถึง self authentic ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานดั้งเดิมจิตเดิมแท้ หรือพลังงานอันสร้างสรรค์อันไม่มีขีดจำกัดนะคะ อันนี้ที่คุณอาเจเล่าให้ฟังนะคะ มันก็เลยน่าสนใจมาก ๆ เลย นอกจากนั้นคุณอาเจยังพูดถึงเรื่องของ entities กับ being นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ entities being เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา คือเขาก็อยู่ในมิติของเขาที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับเราสำหรับคุณอาเจแล้วเนี่ยก็ คือมีคำถามในคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาถามว่าDark entity เนี่ยสามารถที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาครอบงำเรามนุษย์นะคะได้หรือเปล่า คุณอาเจเขาก็ตอบประมาณว่า เออมันก็ได้แหละ ถ้าเรายอมเห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมี free will คุณอาเจเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่พูดว่าโลกนี้คือ experimental experimental คืออะไร คือการทดลอง ทดลองอะไร ทดลอง free will <laughs> ทดลองเจตจำนงเสรีจิตอิสระเนี่ยแหละค่ะ ทดลองอะไร ทดลองว่าถ้าคุณมีร่างกายนะคะ ซึ่งเป็น ความหนาแน่นทึบต่ำอย่างเงี้ย กับคุณมีจิตซึ่งมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากมาจากพลังงานสร้างสรรค์อันไม่มีขีดจำกัดเนี่ย แล้วพลังงานนั้นจิตวิญญาณนั้นมาอยู่ในร่างนี้แล้วเนี่ย แล้วคุณลืมคือลืมที่มาที่ไปของตัวเองที่มาที่ไป ของจิตวิญญาณอันนี้นะคะสปิริตอันนี้แล้วเนี่ย แล้วคุณก็วาง soul plan มาแล้วด้วยก่อนมาเกิด แต่คุณต้องลืมเมื่อคุณมาเกิดเนี่ย แล้วคุณก็มีความ free will ก็คือมีอิสระในการตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่พอคุณมาเกิดแล้ว มันก็เลยเป็นเหมือนการทดลองว่าแล้วมนุษย์ที่เรียกว่า human เนี่ยนะคะ humanity เนี่ยนะคะ มนุษย์บนโลกนี้จะทำอะไรกับพลังงานอันไม่มีจำกัดที่อยู่ภายในตัวเองบ้างนะคะ ซึ่ง หลายๆครั้งก็ทำอะไรที่มัน <laughs> น่าปวดหัวมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าจำไม่ได้ พอจำไม่ได้หลงลืมตัวเองไปนะคะ หลงลืมว่าเราก็คือหนึ่งเดียวกันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิด ไงคะ การทำลายล้างนะคะ การแข่งแย่งชิงดี การกดขี่แบ่งชนชั้นแบ่งแยกพอเราจำไม่ได้แล้วเราจิตเรามาอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ย กายนี้ก็เหมือนกับอะไรคะ ลิมิตนะคะ มีข้อจำกัดนะคะ ทำให้เราแบ่งแยกว่านั่นคือเธอ นี่คือฉัน นั่นคือเขาไม่ใช่ฉัน อะไรเงี้ย มันก็เลยยากที่จะมองเห็นถึงจิตดั้งเดิมจิตเดิมแท้ของเราที่เป็นจิตที่แท้จริงที่เป็นหนึ่งเดียวกันหมดและเชื่อมโยงกันหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณ RJ แนะนำว่าการที่การเราเชื่อมต่อภายในอะค่ะ คุณจะเกิด inner guidance inner guidance ก็คือการนำทางจากภายในนะคะ ทีเนี้ยคุณจะเดินไปถูกทางแล้ว พอคุณรู้ คุณตื่นรู้ คุณเห็น คุณจดจำได้ถึงความเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย มันจะมี inner guidance ก็คือ การนำทางจากภายใน คุณจะเดินไปสู่ทางหนทางที่ถูกต้องแล้ว เพราะคุณมี inner จิตของคุณที่นำทางคุณนะคะ ให้เดินไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ให้สร้างสรรค์นะคะ กับโลกใบนี้ แล้วก็คุณก็จะต้อง go beyond physical realm ก็คือ ถ้าคุณยึดติดอยู่กับ physical ทั้งหมดเนี่ย คุณอย่าลืมว่า physical ทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย ทุกอย่างล้วนสมมุติขึ้นมาและเป็นเพียงชั่วคราวถูกต้องไหมคะ ถ้าคุณยึดติดนะคะ คุณยังติดอยู่ใน physical realm เนี่ยก็คือไอ้มิติที่มีแต่ไอ้สิ่งที่มีแต่สิ่งของจับต้องได้ค่ะ ถ้าคุณยังเชื่อว่าความเป็นจริงคือสิ่งที่คุณต้องมองเห็นและจับต้องได้เท่านั้น มันจะยากมากเลย เพราะว่าความเป็นจริงแล้วคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็นอีกเยอะแยะเลย ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเช่นในโลกนี้ค่ะ ในห้องคุณก็ได้ คุณมองเห็นแต่โต๊ะเก้าอี้เตียงนะคะ โซฟาอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่คุณมองไม่เห็นมากกว่าคืออะไรคะ space ใช่ไหมคะ คือช่องว่าง คือความว่างต่างๆเหล่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ มันมีมากกว่าสิ่งที่คุณจับต้องได้มองเห็นซะอีก ซึ่งความว่างมันก็คือความเป็นจริงถูกไหมคะ ถ้ามันไม่มีความว่างแล้วมันจะมีของไปตั้งได้ยังไง มันก็ตั้งไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณพอจะมองเห็นสิ่งที่ธัญญาเปรียบเทียบไหมคะ คือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังยึดว่า สิ่งที่เป็นจริงคือสิ่งที่คุณต้องมองเห็นและจับต้องสัมผัสได้เนี่ยมัน แต่สัมผัสได้เนี่ยถ้าคุณมี sixth sense หรือว่าถ้าคุณ ยกระดับพลังงานได้จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ในถึงอีกมิติหนึ่งนะคะเนี่ยไม่ได้พูดหมายถึงเรื่องผีจิตวิญญาณอะไรพวกนั้นไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นพลังงานบางอย่างนะคะ ที่คุณจะรู้เองด้วยตัวคุณเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็มาแชร์นะคะกับ ข้อมูลต่างๆของคุณ RJ Spina นะคะ คิดว่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใครที่อยากจะลองอ่านหนังสือเขานะคะ ลองติดตามเขาดูนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการ healing หรือว่าการรักษาตัวเองนะคะ คุณ RJ พูดไว้เยอะเลยที่ธัญญาแชร์ หน้า YouTube ของเขานะคะ แล้วก็หนังสือของเขานะคะ ลองไปติดตามดูนะคะ เดี๋ยวจะลอง แชร์อีกทีหนึ่งนะคะเผื่อจะเพื่อนๆจะเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะคะ หรือว่าจำไม่ได้นี่ช่องของเขานะคะ RJ Spina Ascend the Frequency นะคะ แล้วก็หนังสือของเขา3เล่มลองดูค่ะว่า จะสนใจตรงไหน แล้วก็เขาก็จะมีการนัดนั่งสมาธิอะค่ะ Guided Meditation นะคะ อยู่บ่อยๆ ฟรีนะคะ เขาก็จะมีวันอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อช่วยยกระดับพลังงานโลกนะคะ อย่างที่บอกค่ะ โลกนี้ก็มาเตอร์กายานะคะ ก็ได้ยกระดับมิติไปแล้ว คนที่อยู่บนโลกอะค่ะ ก็ต้องยกระดับ พลังงานของตัวเองขึ้นไปด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วคุณก็จะถูกทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วคุณก็จะประสบกับ ความยากลำบากมากขึ้นนะคะ ถ้าเรายกระดับพลังงานไปด้วยกันนะคะ เราก็จะมีโลกสวยงามที่อยู่ด้วยกันใน อนาคตนะคะไปอันใกล้นี้นะคะ <laughs> ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ